ล็อกเครื่อง
เด็กไม่ต้องดูหรอกเด็กไปดูอันอื่นไป
วีเนิร์ด เรียบร้อยแล้วไม่
ไม่อะไร กูปั่นนะกูปั่นแบบไม่มียุคเลย
ผมไม่มีตายยากนะ
ผมก็ไม่มีตายากนะ
โดนแลก perk นะโดนแลก perk ไม่มีตายยากนะ
บอกให้คืนแต้มไง
เจอกูเจอกูเจอกู
โชว์ไป
โซโห what the fuck
อยู่กูโซนล็อกอ่ะอยู่กูอยู่กูยาวเลยโซนล็อก
ว่าไงครับน้องจะฟาน้องจะฟาน้องจะฟาจะเอาตังค์จากพี่ตอนไหนเหรอ
โอ้ย
ไอ้แบงค์อีกไปเนี่ยแม่งออกไปทุกเจออะไรไปเนี่ย
เออออกไปดักกูถามจริงเหอะ
โอ้ยกูไปไม่ได้กูจะโดนทีนึงแล้ว
มันมีไม่ใช่หรอไอ้อะไรวะไอ้พวกมดแดงไอ้พวกไอ้พวก ไอ้ตัวอะไรนะไอ้
กูจะโดนทีนึงแล้วกูบอกแล้ว
อเมซอนอะ
เขียวไงอเมซอน
อเมซอนไงมดอะไรมันเป็นตั๊กแตนหรอมันเป็น
เดี๋ยวกู
นั่นแหละ
เข้ามาในบ้านใหญ่นะ
มันไม่มีรูน
มันไม่มีรูมันมีแขวนล้อเครื่องระเบิดนะ เอามา combo กับ perk ป๊อปนะ
ทิ้งแล้วเอ้ยไม่ทิ้งไล่อยู่ สามเครื่องตรงกลาง map ได้นะ
เดี๋ยวกูซ้ำให้
มึงได้กี่เครื่องพูดมา
บิ๊กไก่นะบิ๊กไก่นะกูตายแล้วกูตายแล้ว
ขนาดพี่ยังจุกได้เลย
ก็เขามีตายยากเขาขี้โกง
ก็กูก็ก็คือกูกูอยู่ทีมปาร์ตี้นรกไง
ด่านนี้ถ้าใครจำด่านไม่ได้นี่คือจบนะ ไอ้ตรงเนี้ยผมลืมประจำเลย
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อย
โอ้มึงเร่งอ่ะ
เอา ไอ้ก๊อฟ
เร็วหน่อย
มึงเร่งอ่ะพี่เอกมันเร่ง
ไอ้ก๊อฟปั่นไอ้ก๊อฟปั่นแตก
เร็วหน่อย
ปั่นไฟมันก็คือแบบเขาก็สร้างมาให้ปั่นขึ้นแค่นี้ปะกูจะทำไงให้มันเร็วกว่านี้วะ
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อย เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เอาก็มึงบอกเขาเร็วๆไง
กูเลยคราวนี้กูเลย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 
มันขิงนะมันขิงนะ
กูเลยกูเลยกูเลย
มันก็เร็วได้เท่านี้แล้วมึงจะให้มันเร็วกว่านี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหนั่งกระจึกกระจึกกระจึกคงจะเสร็จแต่วันเนี้ย
นั่นแหละก็คือเร่งไง
ตายยากไปแล้วกู เอาบิ่งไก่
ไอ้บิงไก่
คุณใช้ perk สไตล์ไหน
ไอ้ perk สไตล์ไม่มีรอยเท้าโดนแลกมาห้ามจุกแบบใช้ไม้
โอ้ยไม่มีรอยเท้าเดินเนินก็แพ้ดิอย่างเงี้ย
อืม
ด่านนี้ยิ่งเป็นด่านที่แบบมองรอยเท้ายากอยู่นะ
แตกไปซะ
นี่ไง
ถ้ามันจำเป็น
ได้นะรอบๆก็จุกได้ถ้าถ้าเป็นตัวเดิม
ร้องผมยังไม่ล้ม กูไม่น่าไปปั่นซ้ำไม่น่าไปโดนตีเพื่อมันเลยจริงๆนะเว้ย ร้องตั้งแต่เขาบิงมารอบแรกไปตีเขา
ไม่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 ผมอ่านเม้นไอโดมนะพี่ไปดูช่องนี้ไอโดมถามว่าล้มคนแรกเลยใครอ่ะใครอ่ะอันพิมพ์อย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ไหววะ
อ่ะไออาร์ทีเอฟเคอ่ะ
กูจีหอยมันกูจีหอยมันไอ้เฟิร์น
เอาไลเฟิลก็วิ่งฉีกออกไปไม่อ่าน
เออไอ้เฟิร์น
ก็ฉีก
เกม
มึงจะช่วยพี่เอกวะเนี่ยโอ
อ้อมไง ฉีกอ้อมกลางไปช่
ฉีก
้
วยไง
มึงจะฉีกอะไรขนาดนั้นมึงฉีกอะไรมึงกลัวอะไร
เออ
save ไง
ไอ้
ไอ้เฟิร์นมันกลัวไอ้เฟิร์นมันกลัวอย่างนี้
save รู้จักคำว่า save หรือเปล่า
กูสาห์จะมาช่วยพี่เอกนะวิ่งมา
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
โมลิด้วย
มันกลับมาแล้วกลุ่มแล้วพี่เอก
เฮียตายโมลิมึงก็บอกกูดิมึงไม่บอกกูอ่ะ
บล็อกอยู่ โอ้โหเหลือเชื่อ
เล่นเกมแบบใช้อารมณ์ได้ไหมเนี่ยทุกคน
แม่งเอ้ยแต่ยากก็ไม่มี
ปล่อยแม่งตายมึง
โอ้ไอสัตว์ไม่โล่งนะ
เฮ้ยทันทันโอ
ไอสัตว์มึงมันไม่ได้หัน
้ ไปส่องเข้าหูมันคงจะหลุดอะ
มันไม่ได้หันหน้ามาทางนี้ไง
มึงส่องเข้าหูเองเมื่อกี้
มึงเรียกมันมาหากูนี่ไม่ไหวแล้วไก่พวกปาร์ตี้นรกที่มันจูไม่ได้อ่ะ โอ้ยเหี้ย
ไอ้พี่พี่เอกไอ้ก๊อฟล้มแล้วดึงเลยด่วนด่วน
ไม่ล้มไม่ล้มถ้ากูล้มกูก็ลาออกเลยแล้วกัน
เฮีย
มาเทตายยากโดนหลอกตายยากแล้วมันโดนหลอกตายยากแล้วพี่เอก
ไอ้สายฆาตกรกลับไปเฝ้าที ดึงดึงดึงถ้ามันจำเป็นมึงสร้างสร้างพรดิ
มึงหิวกูก่อนดิมึงหิวกูก่อนดิ
หิวก็แทงหลังหายสิ
ไอ้เหี้ยเขาก็เอากูดิไอ้เหี้ยมาช่วยมึงเนี่ย
ไอ้หมวย
แม่กูโคตรเบื่อเลยว่ะ
ไอ้เฟิร์นเข้ามา ไอ้เฟิร์นมาส่งแถวบ้านเล็กเลย
มาแล้ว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 
ไอ้เพื่อนมันปั่นไฟหรือเปล่าเนี่ย
เออมันทำอะไรอยู่วะ
ไอ้เหี้ยกูล้มอีกแล้วแม่ง
เออกู
ไอ้เพื่อนปันอยู่
จะเสร็จสองเครื่องพร้อมกันจะเสร็จสองเครื่องพร้อมกันใจเย็นๆนะ
ของเครื่องอะไรปั่นอยู่คนเดียว
นี่ไงแล้วอีกเครื่องนึงข้างหลังที่กูปั่นอ่ะห้าสิบแล้ว
ใช่หรอตรงไหน
ใช่ใช่ที่กูนั่งปั่นไฟอยู่แล้วจะไปส่อง
ขึ้นไปก่อนน้องพี่หลอกขึ้นบันได
<laughs>
คือวิงแซ่บไม่กินหน่อยเหรอ ไม่เอาดีกว่านะ
เครื่องนี้หรอ
เครื่องนี้เครื่องนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูว่า กูว่ายี่สิบเปอร์
มันมาถีบแล้วหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลย
ฆาตกรถีบไปแล้วจริงๆ โอ้โหบิงไกลชิบหาย
สู้ๆสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มึงปั่นอยู่ไหนอะ
ไม่ตายหรอก
นี่ไงอยู่ตรงข้างๆนี่
ปั่นผ่านมาได้ปั่นผ่านมาได้ไม่เป็นไรจะได้ไม่โดนซ้ำ ไอ้พวกแหนบอีกแล้ว
เฮ้ยมันตามมันตาม ไม่มีตายยากก็ต้องแอบโอ้โหมึงรู้ก่อนกูอีก เฮ้ยมาเจอ
เจอไอ้เฟิร์นนะ
ไม่ใช่ อาเรียบ
เอามาตีเครื่องมันตีเครื่องอยู่กับอีหมวย
มันยืนนิ่งเหรอ
มันยืนมันยืนแล้วต้องปั่นเครื่องใหม่ละ เฟิงหมินใน trailer กับในเกมตรงปก feel แฟนใหม่อะไรวะ ตรงปกอยู่นะน่ารักอยู่ skin skin สวยๆน่ารักก็มี
มันหลุดมันหลุดมันหลุดไปไปขวาล่างแล้วไปขวาล่างแล้ว
ฆาตกรอยู่กับกูคนที่จูโหดที่สุด
ซ้ำเครื่องเดิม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 
คนที่ยังไม่เคยล้ม โอ้โหมึงก็เดาทางเก่งจังเลย กลัวไปไกลๆจากเครื่องนั้นนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่เราประตูเลย
กูอยู่ประตู
มันหลงว่ะมันเจอกูเฟก เฟกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรเรียกว่าอะไร
ตู้ภาษาอังกฤษคืออะไรเนี่ย
ตู้ ซ้ายบนเปิดแล้วซ้ายบนเปิดแล้ว
เฟก เฟก closet ไอสัตว์นั่นมันตู้เสื้อผ้ามันคือตู้อะไรเนี่ย
ตู้พบทร
ไอ้เฟิร์นกูไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นกูไอ้เฟิร์นกูโดนบล็อกกูเปิดประตูไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้เลย
เห็นแล้ว <laughs> มันโยกหน้าให้ด้วย
อ้าวอ้าวอ้าวโยกหน้าใส่กูอ้าวอ้าวอ้าว
แล้วแล้วแล้วพี่หันมามอง คือหน้าเมกหันมามองผมแบบรั่วจัด
ล็อกเกอร์เออมันคือตู้ล็อกเกอร์
ไอ้เฟิร์นแขวนตรงนี้แน่เฟิร์นมึงต้องมาเปิดประตูก่อนแขวนตรงนี้แน่
แล้วทำไมพี่เอกล้มอีกเนี่ยดูแลตัวเองไม่เป็นหรือไง
ก็โดนบล็อกประตู ลูกผมรอให้อยู่ลูกเองเลยลูกเองเลย
เออเออกูลุกได้กูลุกได้
เปิดประตูเสร็จไหมทางนั้นอ่ะ
ลูกเองแล้วตายแล้ว
ลุกได้กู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 ลุกได้
กูเปิดเสร็จแล้วนะกูเปิดเสร็จแล้ว ไอเฟิร์นมา ไปหาพี่เอกแล้ว
ฮิวกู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 
ออกเลยไหมล่ะ
บานนี้ขวาขวากลางเปิดเสร็จแล้วฮิวกอนฮิวกอนพี่เอกออกไม่ได้ ขวากลางเปิดเสร็จแล้วพี่เอก
ตอนนี้โซโหไม่ไหวใช่ครับคนเราก็ต้องมีฟอร์มตกกับฟอร์มไม่กับฟอร์มดีนะสลับกันไป
อีมิงแตก
ลากไปหาเพื่อนนะ
พี่เอกออกแล้วยังเนี่ย
ได้ได้มึงมากูอยู่หน้าประตูเนี้ยมาเห็น
ไม่ผมอยู่อีกหน้าประตูบานหนึ่งละ มาไล่ใครอ่ะเฟิงมินเหรอ
ไล่เฟิงหมิงมา
แม่มดก้นเล็กจัง ไม่เป็นไรครับแค่เอวบางก็พอแล้วนะ
กูกดตายยากไปแล้วเพื่อน กูไม่สามารถช่วยมึงได้
เราต้องเปิดประตูออกเลยแล้วกันนะ
เปิดไปเลยเพราะว่าฝั่งนั้นมันเปิดแล้ว
โอ้โหแย่
นี่มึง
โอ้
แล้วต้องช่วย
จะทิ้งเพื่อน
โห
เพื่อน
เหรอ
ต้องช่วยเพื่อนนะ
เพื่อนเป็นคนจีนนะกูไปดีกว่า
เอาจริงเหรอ โอ้มันกดดูโปรไฟล์ไม่ได้แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฮิวพี่เอกดิ มาฮิวพี่เอกก่อน
มันชื่ออะไรอ่ะสินยุสินเหยาเหรอสินเหยาโซ
มีบาร์บีคิวนะกำลังตรงมาแล้วนะ
ไม่มีใครมีบอลโล่สักคน เอ้ยไอ้เจ้าช่วย
กลับแล้ว
มันช่วยเร็ว
มาแล้ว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  let's go let's go เฮ้ยซับ
กูโดนไอ้เหี้ยกูไม่มีกูไม่มีตายยาก
ออกเลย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  เอาแล้วแล้วพี่ใส่มาไม่ใช่หรอ
ทำไมถึงไม่มีอ่ะทำไมคุณถึงไม่มีตายยากอ่ะ
พี่วิยุกอยู่ไหนเนี่ย
ไปไปพี่เอกทางนั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจีหอยมันให้เดี๋ยวกูจีหอยมันให้
กูไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว จีหอยหน่อยจีหอยหน่อย
เอ้าเพื่อนแตก
เพื่อนมีแทงหลังอยู่ไม่เป็นไรหรอก
กูมีทางหลัง
เอ้า ทำอะไรอ่ะเพื่อนเจ็ดสิบสองด้วย
เจ็ดสิบสองเฮ้ยเจ็ดสิบสองหน้าประตู
ออกเลย
ก้นก็ไม่เล็กนะก็แบบถือว่าปกติอยู่ ต้องเล่นเจนนะถ้าอยากดูอ่ะ เล่นเกมจะใส่อารมณ์ได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวว่ะ
ใครวะ
โอ้โหชื่อมาเป็นแบบ เจ็ดบรรทัดครับ
เราเจ็บใจเธอเจ็บคอไอ้ออสตินปะวะ มันชอบเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยอะมันอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลิ้น